สวัสดีค่ะ ครูไออสังหามาแล้วค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะมาใน part ของธุรกิจนะคะทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาค่ะวันนี้นะคะโอ้มาแบบว่านะคะ <laughs> บ่ายแก่แก่แก่นะคะโอ้บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาค่ะท่านใดที่นะคะอยากจะมีรายได้ อันนี้หลักแสนหลักล้านเนี่ยคุณสามารถทำได้แน่นอนนะคะเพราะมีคนทำได้แล้วนะคะหนึ่งในนั้นครูเองก็ทำได้แล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นนะขออนุญาตนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเสียงภาพชัดชัดเจนไหมคะ ขออนุญาตแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนเนาะเพราะว่านะคะมีคนนะคะถามครูมานะว่าช่วงเนี้ยโหนี่มันจะสิ้นปีแล้วอีกแล้วนะเออเร็วมากนะคะอยากจะมีนะบางคนอาจจะทำเป็นรายได้เสริมก็เป็นได้
สวัสดีทุกคนนะคะวัน
เพราะเป็นพนักงานประจำอยู่ก็เยอะนะช่วงนี้นะคะและบางทีนะ อนาคต งานที่ว่านะอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้นี้ใหม่ๆนี้นะคะอาจจะทำให้นะเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานประจำนะคือพูดง่ายว่าทำสร้างรายได้หลักแทนงานประจำของคุณก็เป็นได้เออนะคะครูบอกว่า บอกเลยนะคะว่ายังไงก็แล้วแต่ มันสามารถนะที่จะสร้างเงินนะสร้างรายได้มหาศาลจริงๆนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือมีหลักฐานเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของนะคะในการสร้างรายได้นั่นเองวันนี้ใครอยากมีรายได้หกหลักเจ็ดหลักบ้างซึ่งอันนี้ทำได้จริงนะเออครูบอกก่อนนะคะทำได้จริงเพราะครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำได้แล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าครูทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะจริงๆนะคะและมีหลายๆคนนะคะลูกศิษย์ครูเยอะแยะเขาก็ทำได้แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะทักทายกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์และนี้กันออกไปก่อนเนาะเพราะอยากให้นะคะหลายๆคนนั้นมีรายได้นะคะที่เพิ่มขึ้นมายิ่งนะคะ ด้วยสภาวะนะเศรษฐกิจหรือจะมีโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เราทุกคนนะคะสร้างรายได้เพิ่มเป็นเรื่องที่ดีนะคะครูบอกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะทักทายกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะไลฟ์นี้ก็เป็นพรีเมียมไลฟ์ในเรื่องของธุรกิจนะ part ธุรกิจนะคะวันนี้นะถ้าวันนี้ท่านใดนะคะที่สนใจนะอยากจะสร้างรายได้ครูบอกเลยนะคะไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์ที่ใครก็สามารถหยิบยกไปทำได้เพราะมันไม่มีต้นทุนค่ะทุกคนนะคะไม่มีต้นทุนค่ะนะคะอาจจะใช้ต้นทุนอินเทอร์เน็ตนะมันก็เป็นเขาเรียกว่าออนไลน์หรือจะทำออนไลน์ออฟไลน์แล้วแต่คุณเลยนะคะพิจารณาดูเอานะก็ให้เลือกไปสักหนึ่งอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเดี๋ยวก่อนอื่นครูขออนุญาตนะคะแชร์และนี้กันออกไปก่อนวันนี้เป็นหนึ่งไลฟ์ที่ภูมิใจนะมาแบ่งปันและนำเสนอเพราะหลายๆคนนะคะอยากมีรายได้ครูทำยังไงดีอยากมีรายได้นะอยากมีรายได้เพิ่มนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะถ้าวันนี้ มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางนะคะมันก็เป็นอะไรที่ ทำให้เรานั้นนะคะมีความมั่นคงนะมั่นคงไม่พอนะ <laughs> มีความมั่งคั่งทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะอยากจะเพิ่มเงินในกระเป๋ากันไหมคะถ้าอยากเพิ่มเงินในกระเป๋าวันนี้นะคะช่วยกันนะคะช่วยคุณแชร์ออกไปด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์นะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อที่ครูนะคะจะได้นำข้อมูลดีๆนะจะมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะในทุกๆวันถ้าครูนั้นนะ
เป็นอะไรที่
เขาเรียกว่านะถ้าหากว่า Facebook เออให้ไลค์อะไรแบบนี้นะบางทีมันไลค์ไม่ได้ก็จะมาเป็นคลิปนะแต่เรื่องของคลิปนั้นมีมาตลอดทุกวันนะคะก็ฝากติดตามกันนะคะในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นนะ
นำข้อมูลดี
YouTube Instagram หรือจะเป็นในส่วนของ TikTok นะคะทุกคนนะคะเป็นในเรื่องของนะแบ่งปันความรู้ทั้งนั้นเลยนะครูก็นะคะ ให้ในสาระความรู้ไม่ว่าจะเป็นอสังหานะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือจะเป็นในเรื่องของนะคะจิตวิญญาณนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของ
หรือจะเป็น
part ของธุรกิจนะคะก็สามารถที่จะนะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเพราะคุณจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่ม ถ้าเราทำอะไรวันนี้เนี่ยถ้าคุณคิดว่าอะไรก็ตามที่ทำอยู่เดิมๆแล้วมันไม่สามารถนะที่จะทำให้เรามีรายได้ขยับขึ้นเพราะอย่าลืมนะคะในช่วงที่นะรายได้ไม่เพิ่มไม่ว่าแต่ค่าใช้จ่ายคุณเพิ่มขึ้นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้นะคะคุณนั้นมีรายได้เพิ่มนั่นเองนะคะเออนะคะ
เพราะอย่าลืมนะคะในช่วงที่นะที่จะทำให้นะคะ
จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะเพราะฉะนั้นวันนี้
คุณนั้นมีรายได้เพิ่มนั่นเอง
ใครก็ตามนะคะที่เจอไลฟ์นี้คุณโชคดีที่สุดเลยนะ ทักทายเข้ามานะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ วันนี้นะด้วยบรรยากาศนะครูบอกเลยว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะช่วงนี้เป็นช่วงของเขาบอกว่ามีพายุนะก็เออปีนี้เนี่ยยอมรับว่าเป็นอะไรที่เจออะไรคะ ฝนมากกว่าแดดนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้นะคะชุ่มฉ่ำนะ ก็ชุ่มฉ่ำจริงแต่นะคะก็ยังมีเขาเกิดเขาเรียกว่าเกิดสภาวะน้ำท่วมนั่นเองนะคะเออนะเป็นอะไรที่ Amazing สุดๆครูก็ขอให้ทุกคนนั้นนะเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะได้ก้าวผ่านไปด้วยดีนะคะในทุกสถานการณ์โอเคไหมคะไม่ว่าจะเจอโควิดหรือว่าจะเจอน้ำท่วมหรือจะเจอนะสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าวันนี้ เขาเรียกว่าเรานะคะมีสติและสามารถนะตั้งรับนะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นการเตรียมการล่วงหน้าแล้วว่าถ้าหากเกิดสิ่งนี้นะคุณสามารถที่จะอยู่กับมันได้เออสามารถแก้ไขได้อะไรได้นะคะเราทุกคนนะคะไม่มีว่าใครจะทำอะไรไม่ได้สิ่งที่นะทำไม่ได้นั่นคือหมายความว่า คุณยังนะเขาเรียกว่าบางทีเราอาจจะมีข้อมูลความรู้ไม่มากพอนะอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามานะคะเจอไลฟ์นี้ เป็นหนึ่งไลฟ์นะคะที่ครูนะคะตั้งใจมาแบ่งปันนะคะวันนี้ เราสามารถสร้างหลักนะหลักแสนหลักล้านได้จริงๆ เพราะทุกอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับการลงมือทำและวิธีการที่ใช่ด้วยนะคะเออนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์นะที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะที่มองหารายได้ในช่องทางเขาเรียกว่านะช่องทางใหม่ๆนะอย่าลืมนะคะอยากจะมีรายได้เพิ่มคุณต้องหาอะไรในช่องทางใหม่ๆที่จะทำให้นะชีวิตนั้นมันดีขึ้นเพราะถ้าวันนี้เรานะคะอยากจะได้ผลลัพธ์เยอะๆอยากจะมีเงินเยอะๆนะแต่ยังทำวิธีการเดิมๆนะครูบอกเลยนะมันอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ work นะโอเคไหมคะเออนะคะโอเคมาเริ่มกันนะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะไลฟ์ทุกไลฟ์ครูไม่ลบแต่ว่าถ้าหากจะเกิดการลบก็เกิดจะขึ้นจาก Facebook นะเพราะเดี๋ยวนี้ข้อมูลฐานข้อมูลเขาว่าเยอะมากแล้วก็เต็มนะบางทีก็ไลฟ์มันก็หายไปนะครูก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งนี่โหน่าสอนดีมากแบ่งปันดีมากนะคะโอเคไหมทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็มาเริ่มกันเลย สี่ไอเดียนะคะสร้างรายได้เดือนละเขาเรียกว่าน่าหลักแสนหลักล้านโดยที่นะเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องลงทุนเลยอาจจะลงทุนอะไรคะโทรศัพท์เนาะใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านโดยไม่ต้องลงทุนนะคะมันไม่ต้องลงทุนจริงๆนะคะทุกคนเว้นแต่ว่าวันนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่มองหารายได้ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆคุณก็จะมองเห็นนะคะครูบอกเลยว่าคุณจะมองเห็นมัน เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรานะคะมองเห็นแล้วนั่นล่ะค่ะสิ่งนี้นะจะทำให้เราทุกคนนะคะจะมีรายได้เพิ่มนั่นเองโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครเข้ามาไลฟ์นี้โชคดีที่สุดนะคะเพราะว่าคุณจะได้มีไอเดียนะมันเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่จะสร้างรายได้ได้มหาศาลนะคะเพราะคนที่เขาทำได้แล้วนั้นบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะคะโอเควันนี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันนะเริ่มกันเลยเริ่มกันนะคะเริ่มกันเริ่มกันอ่าภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคนภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะถ้าหากภาพชัดเสียงชัดนะคะวันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะคะที่ตั้งใจแบ่งปันนะคะแบ่งปันนะทุกวันทุกไลฟ์โอเคมาเริ่มกันนะมาดูนะอันแรกสุดนะเป็นเขาเรียกอันนี้โหเนี่ยอาชีพนี้นี่โดนนะคะเพราะอะไรครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำอาชีพนี้อยู่และมันไม่ต้องลงทุนนะคะเขาเรียกว่าจับเสือมือเปล่าไม่ลงทุนค่ะแต่คุณต้องมีความรู้และศึกษาวิธีการที่ใช่มันก็สามารถทำได้แล้ว ข้อที่หนึ่งก็คือนะเป็นอะไรอาชีพค่ะอาชีพอะไรนายหน้านั่นเองการเป็นนายหน้านะคะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าอสังหานะนายหน้าประกันนะเห็นไหมคะหรือนายหน้าขายรถยนต์จะเป็นนายหน้าอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกประเภทคุณสามารถเขาเรียกว่านะเราต้องเพิ่มนะความมีวินัยให้กับตัวเราเองนะสามารถ control ตัวเองได้ คือพูดง่ายๆว่า คือต้องสร้างทักษะ สร้างความรู้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพอเริ่มได้ทำนะรู้มีความรู้มากพอแล้วนะศึกษาตามช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะพี่ Google นะหรือว่าจะเป็น YouTube นะโหข้อมูลครบชัดเจนมากๆนะคะไม่ต้องไปหาเรียนที่ไหนบางทีเพราะเราหลายคนนะคะบางทีไม่มีเงินทุน จงใช้ช่องทางนะของโซเชียลมีเดียทุกๆช่องทางที่มันเป็นข้อมูลนะคะสามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะคะโอเคไหม และคือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างการที่เราทำอาชีพนายหน้านะอาจจะว่างจากงานจากการหรือว่าวันนี้ใครอยากจะทำแล้วต้องการเป็นให้เป็นเหมือนอาชีพหลักคุณอย่าบอกว่าอาชีพนายหน้าเป็นอาชีพเสริมนะคะเมื่อไรก็ตามที่คุณบอกว่ามันเป็นงานเสริมเนี่ยเมื่อนั้นอ่ะคือ ให้แบบเออต้องมีเวลาฉันต้องมีเวลาก่อนนะแล้วก็ฉันค่อยมาทำอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะให้เปลี่ยนเป็นว่าอย่าเรียกว่างานเสริมแต่ให้เรียกว่างานเปลี่ยนชีวิตค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำมันเต็มที่เกิดทักษะต่างๆและทำให้เราเก่งขึ้นและในที่สุดเราก็สามารถเป็นนายหน้าได้และที่สำคัญมันมีรายได้นะซึ่งไม่มีเพดานรายได้ด้วยนะคะนายหน้ามีไม่มีเพดานรายได้ค่ะ ขั้นต่ำๆคุณสามารถจับหกหลักได้ทันทีเพราะอย่าลืมนะคะทรัพย์ที่เราขายไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านคอนโดโรงแรมโอ้โห คือหลักหลายล้านขึ้นเก็ตไหมคะเพราะฉะนั้นสามารถจับหกหลักได้ตั้งแต่แรกแล้วเก็ตไหมคะหกหลักเจ็ดหลักเนี่ยโหอัพเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะอาชีพนายหน้าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่นะลองนะคะศึกษาดูค่ะเพราะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าครูเป็นหนึ่งคนที่ทำได้และนะโอ้โหนะหกหลักเจ็ดหลักนี่เป็นเรื่องง่ายไปแล้วเพราะอะไรคะอย่างที่บอกคือทรัพย์ทุกทรัพย์นั้นมันมีมูลค่าที่สูงนั่นเองพอมูลค่าสูงเนี่ยในสิ่งที่นะรายได้ที่เราได้รับมันเป็นค่าคอมมิชชั่นเนี่ย บอกเลยนะคะว่ามันไม่มีเพดานรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งขายได้มากทำได้มากนะคะฝึกฝนเก่ง เราก็จะได้รับรายได้ บอกเลยว่าเจ็ดหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอาชีพนายหน้าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่สามารถทำเงินได้มหาศาลและมันเป็นเรื่องของอนาคตที่จะทำให้ อาจจะนะจากอาชีพที่เป็นอาชีพที่สองของเราเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักของเรานะแทนงานประจำก็เป็นได้นะคะครูบอกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่นะคะ ทุกอย่าง อย่าคิดว่าเราไม่รู้ อย่าคิดว่าเราไม่เก่ง อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ จนกว่าเราได้ลงมือเรียนรู้และลงมือทำดูค่ะ เพราะหลายๆคนนะเรียนรู้ทำนะลองทำหรือจะมี mentor หาพี่ลงพี่เลี้ยงนะที่เขาทำในวงการนี้อยู่อะไรแบบนี้ เป็นพี่เลี้ยงได้เป็นอย่างดีค่ะ ครูบอกเลยว่ายังไงก็สำเร็จ ครูเป็นกำลังใจนะคะ นี่คืออาชีพแรกคืออาชีพนายหน้าค่ะ โอเคไหมคะ นายหน้าทุกประเภทนะ ได้หมดสดชื่นเลยนะ ไม่ว่าจะนายหน้าขายรถยนต์นะคะ ขายนาฬิกาขายอะไรก็แล้วแต่ขายแบรนด์เนม โอ้โห ทุกอย่างนะคะ อาชีพนี้ สามารถที่จะเขาเรียกว่า สร้างรายได้ได้มหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นก็นะไม่ควรที่จะนะ เออนะคะต้องนะพูดง่ายๆว่าเรียนรู้นะทุกอย่างนะมันโคตรจะคุ้มค่านะครูบอกเลยนะเออโคตรคุ้มจริง ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครที่มองหานะคะอาชีพต่างๆ อยู่ว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรดีนะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ฉันที่เขาเรียกว่านะเรามองหาเมื่อไหร่ก็ตามมองหาเนี่ยคุณก็จะมองเห็น เพราะฉะนั้นวันนี้ ใครก็ตามนะคะที่ อยากจะมีรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือหนึ่งอาชีพนายหน้า ไปดูอาชีพที่สองกัน อาชีพที่สองเขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะทำอยู่แล้วนะก็เป็นได้บางทีนะทำงานประจำด้วย แล้วก็อันที่สองนะคะคือเป็นเป็นอะไรเป็นตัวแทนขายสินค้า โดยเขาเรียกว่าไม่สต็อกสินค้า อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ คุณจะอาจจะทำ dropship นะ ซึ่งไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย อาจจะมาจากการโพสต์ขายหรือจะไลฟ์ขายนะคะบอกเลยนะคะ มันไม่ต้องลงทุนใดๆ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นอีกหนึ่งนะหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งอาชีพ เป็นตัวแทนนะคะเขาเรียกว่าขายสินค้า ที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีเงินทุนนะ คุณก็สามารถทำได้ เอามาไลฟ์ขาย เอามาโพสต์ขายอะไรแบบนี้นะคะ โอเคไหม นี่คือนะอาชีพที่สองบอกเลยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนนะก็ทำกันนะคะ ในโลกของออนไลน์ เพราะมันสามารถ เข้าถึงนะคะกลุ่มผู้ซื้อเนี่ยมหาศาลค่ะ บนโลกใบนี้นะมั่งคั่งเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นนะการเป็นตัวแทนที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า จึงเป็นเรื่องง่ายที่คุณจะขายได้แบบง่ายๆเลย โอเคไหมคะ เพราะตอนนี้ทุกคนนะทุกคนเนี่ยหลายๆคนนะส่วนใหญ่ ก็เริ่มมาจากการที่ไม่ต้องใช้เงินทุนทั้งนั้น แต่ฝึกทักษะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราสามารถเรียนรู้ได้ โอเคไหมคะไลฟ์ขายหรือว่าจะโพสต์ขายอะไรแบบนี้นะคะทำคลิปขายอะไรแบบนี้ อืม เป็นหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้างรายได้มหาศาลนะคะครูบอกเลย เพราะฉะนั้นนะคะนั่นคือนะคะ มันเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียก็คือไอเดียที่สองก็เรียกว่าอาจจะเป็นอาชีพนะก็คือมันต้องเน้นว่าเป็นอาชีพนะตัวแทนตัวแทนขายสินค้าเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันก็คือนักธุรกิจออนไลน์นั่นเองนะคะมันคืออาชีพนะคะอย่าคิดว่าเป็นงานเสริมนะคะทุกคนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดเป็นงานเสริมงานเหล่านั้นมันจะไม่เติบโตขึ้น มันจะสร้างรายได้ก็จริงแต่เราอาจจะเหนื่อยในระหว่างที่เราต้องทำไปควบคู่ไปกับการทำงานประจำของเราแต่เมื่อไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นงานนะงานเปลี่ยนชีวิตของเราเนี่ย พอถึงจุดหนึ่ง มันอาจจะมีรายได้ที่อย่างที่ครูบอกนะแซงรายรายได้ประจำไป และมันสามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคงในอนาคต คุณก็สามารถลาออกจากงานประจำได้แล้วมาทำนะของตัวเองโอเคไหมคะ นี่คือนะคะไอเดียที่สองนะเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าโอ้โหนักธุรกิจออนไลน์นั่นเองนะคะโอเคไหมคะเลิศค่ะอืม ต่อไปนะคะไปดูนะไอเดียที่สามคือการอาชีพอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่ตอนนี้หลายๆคนทำกันเยอะนะคะแต่แค่ว่าเราต้องมีนะความคิดนะเขาเรียกว่า create นะความคิดสร้างสรรค์ให้นะคะ ให้กับผู้คนเนาะที่เขาจะเข้ามาเจอเรามาดูเรานะทำยังไงนะคะที่จะนะดึงดูดผู้คนนะคะเข้ามาดูเรา นั่นคืออาชีพที่สามเป็นอาชีพเขาเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอะไรที่นะคือมันไม่ต้องใช้อะไรอะ่ะมันไม่ต้องลงทุนนะคะคือทุกวันนี้คุณแค่เขาเรียกว่าอะไรเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหม ก็สามารถที่จะนะมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเครื่องหนึ่งก็เปิดช่อง YouTube ขึ้นมานะทำช่องของตัวเองนะให้ความรู้ผู้คนหรือจะนะคะแรกๆอาจจะให้ความรู้นะหรือใครที่มีแบรนด์สินค้าอยู่เราก็สามารถนะทำช่อง YouTube ของเราขึ้นมาได้เป็นการรีวิวสินค้าให้ลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะและอาชีพที่นะคะ ยูทูบเบอร์เนี่ยได้รายได้มาจากหนึ่งนะ อันแรกก็อาจจะเป็นจากคนดูเยอะๆคือจะได้รับค่าเขาเรียกว่านะมันมีจะมีทางช่องนะคะที่เขาจะมีเรทอยู่นะคะว่าคนดูประมาณนี้นะได้ค่าตอบแทนเท่านี้เท่านี้นะคะจากช่อง YouTube นะคะอันที่สองเป็นในเรื่องของรายได้ที่มาจากการรีวิวสินค้าอย่าลืมนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเรานะคะเป็นที่รู้จักของผู้คนหรือนะคะบริษัทต่างๆนะเข้ามาเห็นแล้วเออเนี่ยจ้างรีวิวสินค้ามันก็จะเกิดรายได้ขึ้นนั่นเองนะคะและรายได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่นะคะคือพูดง่ายๆว่าเน้นทำนะคลิปวิดีโอเป็นหลักนะคะอันนี้มีความคิดสร้างสรรค์และ create งานเพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มผู้คนนั่นเองนะคะลองนะคะลองฝึกทำดูค่ะครูเชื่อแน่ว่า อาชีพยูทูบเบอร์นะคะก็เป็นความใฝ่ฝันของใครหลายๆคนเนาะที่เกิดขึ้นจากเป็นการนักรีวิวสินค้าวันนี้มีสินค้าอะไรก็เอาหยิบขึ้นมารีวิวหยิบขึ้นมารีวิวนะคะจนมีนะคะ อ่าบริษัทต่างๆเขาก็จะเข้ามาจ้างงานเราเองนะคะแล้วจะทำให้เกิดรายได้ขึ้นโอเคไหมคะ อาชีพที่สามไม่ต้องลงทุนเลยนะแค่มีโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองโอเคไหมง่ายไหมคะง่ายแต่อาจจะต้องใช้เวลานะคะฝึกฝนทักษะของตัวเองสักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะเป็นนะยูทูบเบอร์เป็นอาชีพเลยทีนี้นะคะและข้อสุดท้ายข้อที่สี่ อันนี้หลายๆคนนะคะ ยูทูบเบอร์ฉันก็ไม่ไม่อาจจะแบบไม่โดนใจนะคะขายสินค้าฉันก็เออบางคนขายไม่เป็นอะไรแบบนี้นะคะหรืออยากเป็นนายหน้าก็เออไม่รู้จะเริ่มอะไรยังไงแต่อาชีพที่สี่นี้คุณสามารถเริ่มได้แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทุนด้วยนั่นคือนั่นคืออะไรการใช้ความรู้หาเงินค่ะทุกคนใช้ความรู้ที่คุณมีนั้นหาเงินนะคุณมีทักษะอะไรบ้างที่สามารถแบ่งปันสอนผู้คนได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเปิดนะสอนพิเศษนะออนไลน์อะไรแบบนี้สมมติเก่งฟิสิกส์เนาะเปิดเนี่ยคลาสสอนออนไลน์ก็จะมีนักลงนักเรียนเนาะมาเรียนนะคะก็จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นและรายได้มหาศาลนะคะเพราะอย่าลืมนะคะมีนักเรียนนะเรียนไปคลาสหนึ่งแล้วก็จะมีคนอื่นๆเนี่ยก็มาเรียนต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะมีหลายรุ่นเพราะฉะนั้นนะคือพูดง่ายๆว่าซื้อแล้วซื้อซ้ำนะมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยทำให้มีรายได้มหาศาลนะเป็นรายได้ทวีคูณมากๆนะคะหรือวันนี้มีความรู้ในเรื่องของการทำกับข้าวทำอาหารก็ออกมาแบ่งปันนะคะอาจจะทำคลิปหรือว่าอาจจะทำนะเป็นคลาสนะคะสอนผู้คนค่ะว่าวันนี้ การทำอาหารให้นะคะเข้าถึงผู้คนหรือนะจะฝึกเป็นกุ๊กเป็นอะไรมืออาชีพเป็นเชฟมืออาชีพอะไรอย่างนี้ถ้าคุณมีความรู้นะคะก็สามารถเอาความรู้ตรงนั้นมาสอนผู้คนได้นะคะสอนแบ่งปันแล้วก็ทำคลาสเรียนนะทำคอร์สออนไลน์นั่นเองนะคะก็จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นทุกอย่างมันคือทักษะเอาทักษะเหล่านั้นที่คุณมีนะคะมาเปิดสอนมาเปิดแบ่งปันผู้คนและเปิดคลาสออนไลน์ขึ้นมานะคะเป็นการสอนออนไลน์อะไรแบบนี้โอเคไหมคะดังนั้นวันนี้นะคะมีนะคะสี่ไอเดียที่มันสามารถสร้างรายได้นะคะหลักแสนหลักล้านนะโดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนอันนี้จริงๆนะทำต่อเนื่องทำถี่ๆทำมันวนไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ทุกคนสามารถมีรายได้อย่างแน่นอนค่ะโอเคไหมคะดังนั้นวันนี้ใครที่เจอไลฟ์นี้คุณโคโชคดีนะคะครูก็เชื่อแน่ว่านะคะทุกคนนั้นทำได้เว้นแต่ว่าคุณยังไม่ลงมือทำนะคะแล้วมาบอกตัวเองว่าทำไม่ได้อย่าเป็นแบบนั้นนะคะเพราะคนสำเร็จหรือคนที่เป็นมหาเศรษฐีเขาจะไม่มีข้ออ้างเพราะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือการทดลองค่ะทำอะไรที่มันสนุกสนุกเข้าไว้นะคะแล้วคุณจะพบกับ ความเขาเรียกว่าความสุข ความสุขในการที่ได้ทำพอเราเริ่มมีความสุขเนี่ยทุกอย่างนะคะไม่ว่าเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะดึงดูดกันเข้ามาและจะทำให้เรานั้นนะมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งนี้กลายเป็นสิ่งที่รักและมันทำให้เกิดความถนัดขึ้นมาเพราะเกิดความถนัดเมื่อนั้นล่ะค่ะรายได้มันจะวิ่งตามเข้ามาโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไลฟ์วันนี้ ครูเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะสี่อาชีพนี้เลือกไปสักหนึ่งอาชีพหนึ่งนะคะเลือกไปสักหนึ่งสิ่งมันสามารถตอบโจทย์นะมากทีเดียวเพราะสามารถทำออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยโอเคไหมคะ ในโลกโซเชียลนี้นะทำออนไลน์ได้ทั้งหมดเพียงแค่คุณรู้วิธีเท่านั้นเองนะครูเชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือทักษะและสามารถเรียนรู้ได้ง่ายนะคะเดี๋ยวนี้มีทุกช่องทางเลยนะโซเชียลมีเดียนะ YouTube เอ้ย Google อะไรอย่างนี้นะ ข้อมูลแน่นค่ะ ครูบอกเลยว่าข้อมูลแน่น ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้ และที่สำคัญชอบตรงที่มันไม่ต้องใช้เงินทุนค่ะ ไม่ต้องมีเงินทุน คุณก็สามารถเริ่มทำ จนกลายเป็นความชำนาญ จนกลายเป็นอาชีพในที่สุด และบางครั้งมันอาจจะเป็นนะ อาชีพหลักของคุณแทนงานประจำก็เป็นได้ โอเคไหมคะ และวันนี้นะคะไลฟ์วันนี้นะดีงามนะ แบ่งปันดีงามมากนะคะ ครูก็เชื่อแน่ว่าทุกคนนั้น ลองเอาไปทำดูค่ะ เพราะนี่เป็น สี่ ไอเดียที่จะสร้างเงินหลักแสนหลักล้านให้กับคุณนะทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีคนทำได้แล้วเยอะแยะมากมาย รวมถึงตัวตัวครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะนำสิ่งนี้มาแบ่งปันให้ทุกคน เผื่อว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่คุณสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้ เพราะอย่าลืมนะคะ ทุกไอเดียนั้นมันสร้างเงินได้ทั้งหมด เพราะที่สำคัญคือมันไม่ต้องใช้เงินทุนค่ะทุกคน โอเคไหมคะครูขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ วันนี้สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะ และใครก็ตามที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไป ก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีขึ้นตลอดกาลกันนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ ไม่ว่าช่องอ่ะ เพจครูไออสังหา หรือว่าจะเป็นนะ Instagram หรือ YouTube หรือจะเป็น TikTok นะ ติดตามได้ทุกช่องทาง ครูแบ่งปันทั้งหมดเลยนะคะ ติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ครูขอบคุณทุกคน และวันนี้ท่านใดที่สนใจนะคะในเรื่องของ การลงทุนค่ะ วันนี้ไม่ว่าจะสนใจบ้านนะ เป็นบ้านใหม่บ้านรีโนเวทนะคะ พร้อมอยู่ หรือจะเป็นคอนโดสวยๆนะคะ มีเยอะแยะมากมาย หรือวันนี้ใครอยากจะขายฝากทรัพย์ ต้องการเงินนะคะไปแบบเขาเรียกว่านะเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจ ก็อาจจะเอาทรัพย์นะมีอยู่ทั่วประเทศนั้นนะมาขายฝากไว้ได้นะคะ ดอกเบี้ยต่ำและที่สำคัญคือ ก็ประมาณนะสมมติว่าช่วงนี้นะขายทรัพย์สวยๆในที่ดงที่ดินนู่นนี่นั่นนะคะ บ้านคอนโดต่างๆนะ วงเงินไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ทั่วประเทศ อันนี้รับนะคะ และอีกอันนึง โรงแรมและรีสอร์ทนะคะ หรือที่ดินเปล่าๆสวยๆเลยนะคะ อันนี้ทุนเนี่ยไม่เกิน สองร้อย ล้าน รับเฉพาะกรุงเทพนะ ปริมณฑลและก็โซนของภาคเหนือตอนบนนะ ยกตัวอย่างเช่นเชียงรายเชียงใหม่นู่นนี่นั่นนะคะ โอเคไหมคะ อันนี้วงเงินไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท ก็สามารถที่จะ inbox นะคะ ส่งรายละเอียดมา ประเมินเขาเรียกประเมินทรัพย์ได้นะคะ ซึ่งสามารถรู้ผลได้ทันทีเดี๋ยวนี้นะแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ ว่าที่ของคุณนั้นสามารถขายฝากได้หรือไม่ หรือวันนี้ใครไม่อยากขายฝากแต่ฉันอยากทำจำนอง จำนองก็ทุนไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าวันนี้นะคะใครต้องการเพิ่มสภาพคล่องก็สามารถนะ inbox สอบถามครูได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ และวันนี้ถ้าท่านใดที่นะคะอยากจะขายนะขายอะไรขายโรงงานค่ะ โรงงานที่กำลังเปิดนะดำเนินการอยู่ และนะคะต้องการขายทุนนะคะไม่เกิน หกร้อย ล้านนะคะ ก็สามารถนำโรงงานของคุณนะมาฝากครูขายได้นะคะ เพราะครูมีในทุนที่จะต้องการนะเขาเรียกว่าจะเข้าไปเทคโอเวอร์โรงงานของคุณนั่นเองนะคะ ที่กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ทุนไม่เกิน หกร้อย ล้านนะ สามารถ ที่จะ inbox มาสอบถามรายละเอียดครูไอได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และวันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าตอนนี้มีเงินทุนนะ มีเงินทุน ทุนต่างประเทศและมีทุนในประเทศนะคะ ตั้งแต่ร้อยล้านขึ้นไปนะจนถึงหลักพัน หลัก สามพัน หลัก ห้าพัน หลักหมื่นล้านนะคะ ตอนนี้มีเงินทุน ให้นะคะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการนะคะในธุรกิจของคุณนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ที่วันนี้ต้องการเงินหลักร้อยล้านเข้าไปบริหารนะคะเพิ่มสภาพคล่อง หรือหลักพันล้านขึ้นอัพอะไรแบบนี้นะคะไปเพิ่มสภาพคล่อง ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ และถ้าวันนี้ในธุรกิจของคุณนะคะอาจจะเป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะอยากจะต้องการ partner นะคะครูไอก็จัดหาให้ด้วยนะ จัดหา partner ให้ร่วมกับธุรกิจของคุณได้นะคะจัดสรรเรื่องเงินทุนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยินดีให้คำปรึกษาทุกช่องทาง ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย